สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันอังคารที่ 2 กันยายนเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าคิดว่ามีคลิปผมมีสาระและมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนใน time frame week นะครับ time frame week เนาะสิ่งที่มันได้ทำล่าสุดคือ time frame week ได้มีการกดตัวลงทำไส้ เพียงเล็กน้อย จากนั้นดึงไส้กลับเห็นไหมครับ ทำไส้กดตัวลงมาทำไส้ประมาณสัก 3437เนาะกดตัวลงมาราวๆประมาณ จากราคาที่มันเปิดเนี่ยประมาณสัก1,000จุด จากนั้นก็ดึงไส้กลับ แล้วก็ยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องล่อ sell เพิ่ม จนไปทำ high ไว้ที่ 3489.93 ก่อนที่จะดึงไส้กลับมาถูกไหมครับ ประมาณสักเนี่ย1,000จุด แล้วก็ sideway อยู่อย่างเงี้ย แล้วเมื่อวานกราฟไม่ได้มีการเบรกไม่ได้มีการบินแต่อย่างใดเลยนะครับ เป็นการค่อยๆ sideway ไม่ไปไหนเลย อันนี้คือสิ่งที่บ่งบอกว่ากราฟเนี่ย มันยังทำอะไรครับ มันยังยกตัวขึ้นได้อย่างเรื่อยๆได้อย่างต่อเนื่อง ยิ่งถ้ามัน sideway ไปหาใกล้ๆต้าน all time high เนี่ย ยิ่งเชื่อว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่มันไปชน all time high เท่ากับว่ามีคนรอ sell เยอะ แล้วกราฟก็จะบินไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นระวังด้วยที่จะเล่นไม้ sell เล่นได้ครับ ไม่ได้ติดแล้วไม่ได้ผิดอะไร แต่แค่ รอเล่นในจุดที่ดีก็คือให้มันชนต้าน ผ่านไส้ทำ high แต่ไม่มีไส้ให้เล่นใช่ไหมเราก็รอให้มันทำ high ถ้าเราจะ sell เราจะ sell โดยที่ว่ามันชนต้านไปแล้ว มันไปที่350 3504หรือ3508อย่างเงี้ย ไม่ถึง3510เราก็ sell ได้ เพราะว่าเวลามันไม่มีแนวต้านให้เห็นแล้วนะครับเนี่ยในกราฟมันไม่มีแนวต้านให้เห็นอะเราใช้อะไรเป็นแนวต้านแนวรับ เราใช้ grid grid คืออะไร grid ก็คือเส้นเนี่ย grid ก็คือเส้นอะไรครับ grid แล้วก็ราคาหลักสิบหลักหน่วยเห็นไหมครับ ถ้าเป็นเนี่ยเหนือ ต้าน all time high เท่ากับว่าแนวต้านทุกแนวต้านก็จะอยู่ที่ 3510 3520 3530 3540 3550 นั่นคือแนวต้าน ไปจนถึง 3,600 แล้ว 3,600 ก็คือแนวต้านจิตวิทยาหลักร้อย แต่หลักสิบเขาก็เรียกว่าแนวต้านจิตวิทยาหลักสิบ ที่ เขาเรียกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือคอมพิวเตอร์นี่แหละ robot นี่แหละเขาจะเทรดที่แนวต้านราคาพวกนี้ ถูกไหมครับ ในเมื่อมันไม่มีต้านให้เล่นแล้วต้านที่อยู่ที่เรามองไม่เห็นก็คือแนวต้านที่มันเป็นหลักสิบนี่แหละ หลักสิบหลักร้อย จริง ๆ หลักหน่วยอ่ะอย่าง5 10 15 20อ่ะเลข5ก็ถือว่าเป็นแนวต้านได้ นะครับ ทุกทุกเลขถ้วนพวกนี้มันจะเป็นแนวต้าน แต่เลข5ก็จะเป็นแนวต้านที่ไม่ได้แข็งแรงถูกไหมครับ เลข10ก็เป็นแนวต้านที่ไม่ได้แข็งแรงมาก แต่แค่มันก็เป็นแนวต้าน เพราะฉะนั้นบางครั้งมันก็มีสิทธิ์ที่จะชนไล่ชนต้านไป สมมุติว่าคุณไป sell ที่ 3509 มันไปชน 10 เดี๋ยวมันก็ต้องไปต่อ อย่างน้อยสุดก็ต้องไปต่อจนกว่ามันจะเกือบจะชน 20 แต่มันไม่ชน 20 แล้วมันดึงไส้กลับ นั่นน่ะคือแนวต้าน ถ้ามันไม่ชนต้านเท่ากับมันไม่ได้ล่อ sell เพิ่ม มันไม่ได้ล่อ sell เพิ่มเท่ากับว่าเดี๋ยวกราฟก็จะลง แต่ถ้ามันชนต้าน 20 เท่ากับล่อ sell ก็ต้องไปต่อ ชนต้าน 30 ก็ต้องไปต่อ ชนต้าน 40 ก็ต้องไปต่อนะครับ อันนี้คือแนวต้านที่มันมีเขาเรียกว่าแนวต้านล่องหนอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถดูได้นะครับ ไปลองดูลองไปตีเส้นดูหรือไม่ก็จริงๆไม่ต้องตีเส้นเนาะ ถ้าเรามี grid อ่ะเราจะเห็นอยู่แล้วถูกไหมครับ เวลาเราขยายเราจะเห็นอยู่แล้วเห็นไหมครับ เนี่ย20 40 เห็นไหมครับเนี่ยยิ่งขยายมันก็ยิ่งเห็นชัดเห็นไหม20 40 เห็นไหมสองเนี่ยมันจะเป็นเส้น grid อย่างนี้เลยเห็นไหมครับ เนี่ย10 20 30 40 เห็นไหมครับ อันนี้คือเส้นแนวต้านชัดเจน แนวรับแนวต้านชัดเจน ถ้าเกิดมันไม่มีแนวต้านในกราฟให้เห็นแล้ว เพราะฉะนั้นพวกนี้แหละมันจะเป็นแนวต้านแทนถูกไหมครับ ถ้ามันไม่มีแนวต้านในกราฟแค่นั้นเอง แล้วทีนี้เราก็ต้องรอดู ถ้ามันไปชน 10 มันก็ต้องวิ่งไปถึง 1 กว่า อาจจะไม่ถึง 2 แล้วก็ค่อยไป sell แต่ถ้ามันชน 2 คุณก็ต้องรู้แล้วว่ามันต้องไปต่อ เห็นไหมครับ ชน 2 เท่ากับล่อ sell เพิ่มก็ต้องยกขึ้นไปอีกหน่อยนึงเพื่อไปเคลียร์ volume ฝั่ง sell นะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือบอกไว้ก่อนล่วงหน้า จะได้เข้าใจว่าเวลามันไปทำ all time high อีกรอบคุณจะไป sell ตรงไหน ไม่ใช่ปล่อยให้มันทำ all time high โดยที่สุดท้ายมันดึงไส้กลับมาหรือมันสร้างจุดกลับตัวกลับมาคุณก็ไม่ได้ไม้มาด้วย แต่แค่อย่างที่ผมเคยบอก ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่อยากจะรอให้มันสร้างจุดกลับตัวก่อน แล้วคุณจะลองเสี่ยง sell ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสร้างจุดกลับตัว คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าหนึ่งคือพอร์ตคุณต้องใหญ่พอ ที่จะบริหารความเสี่ยงให้ทนได้กี่ไม้ก็ว่ากันไป แล้วทนได้กี่ไม้ไม่พอทนได้กี่จุดก็ว่ากันไป อันเนี้ยไม่ว่ากัน แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณทนความเสี่ยงไม่ได้ คุณก็ต้องรอให้มันยกตัวขึ้นไปทำ all time high ใหม่ จากนั้นจะใน time frame H4 ก็ได้ จะใน time frame day ก็ได้ สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จ เพราะว่าสร้างอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้า แล้วสมบูรณ์ด้วยการที่เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงชนรับทำลายรับได้ อันเนี้ยเขาเรียกว่า price action การกลับตัวที่สำเร็จสมบูรณ์ เห็นไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ มันไปสร้าง price action การกลับตัวอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้า ซึ่งเป็นไส้นี้ไส้ all time high แล้วถ้ามันสร้างได้ price action ใช่ price action ได้สร้างอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้าได้สำเร็จสมบูรณ์เท่ากับว่า มีสิทธิ์ที่กราฟจะลงยาว แต่ต้องสำเร็จสมบูรณ์เท่านั้นเนาะก็คือแนวรับต้องถูกทำลายไม่ใช่แค่ถูกชน เพราะบางครั้งมันก็คือชนเพื่อล่อ buy แล้วก็ทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy จากนั้นมันดึงไส้กลับหมดแท่งก็มี เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องระวังเนาะถ้าเกิดคุณไม่คิดที่จะเสี่ยง sell ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสร้างจุดกลับตัว คุณก็ต้องรอให้มันไปสร้างจุดกลับตัวก่อน จุดกลับตัวที่สมบูรณ์เสร็จปุ๊บเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน เราก็จะ sell แค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้คือสำหรับว่าเหตุการณ์ถ้าเกิดว่ามันเลือกที่จะไปทำ all time high อีกรอบเผื่อไว้ก่อน ผมบอกไว้ก่อน อันนี้คือเผื่อไว้ว่ามันจะไปทำ all time high เพราะฉะนั้นระวังกันด้วยนะครับ ใน time frame week ก็ประมาณนี้ เนาะมันมีสิทธิ์ที่จะทำทั้งสองอย่าง ถ้ามันจะ sideway ไปอย่างเงี้ยแล้วมันดึงไส้กลับหมดแท่งในวันศุกร์ผมก็ไม่แปลกใจอะไร เพราะว่าวันศุกร์มีข่าวอะไรครับ มีข่าว Non-Farm Payroll ถูกไหม เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันมีเหตุผลอยู่ว่ามันจะทำอะไร แต่ถ้าเกิดว่าก่อนที่มันจะถึงช่วงข่าว Non-Farm Payroll เนี่ย มันกดตัวลงมานะครับ มันกดตัวลงมาก่อนที่มันจะเป็นช่วงข่าวนะ แปลว่ากราฟมีสิทธิ์ที่จะยกตอนข่าว Non-Farm Payroll แล้วบินไปยับยับเลย อันนี้ผมบอกไว้ก่อน เพราะว่าเราต้องเห็นพฤติกรรมมาระหว่างวันระหว่าง week ก่อนที่มันจะถึงข่าวสำคัญใช่ไหมครับ ก่อนที่มันจะถึงข่าวสำคัญ ถ้ามันเบรกไปก่อนเนี่ย ชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้านแล้วชนต้านไปแล้ว break ทำ high ทำ all time high จากนั้นทำท่ายึกยักยึกยัก เสร็จปุ๊บพอช่วงข่าวมาเปิดแท่งใหม่มาทุบลงมาชนรับทำลายรับได้แล้วกดตัวลงอย่างหนัก แล้วในระหว่างที่กดตัวลงมาเนี่ยล่อ buy มาด้วยเนี่ยเท่ากับว่าคนก็โดนล่อ buy มายับเลย เห็นภาพไหมครับ นั่นแหละคือข่าว Non-Farm Payroll เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะดูว่าข่าว Non-Farm Payroll จะทำอะไร เราต้องดูพฤติกรรม ถูกไหมครับ แล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันศุกร์ ผมก็จะคอยบอกว่าพฤติกรรมมันเป็นอย่างนี้มันมีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้ เพราะฉะนั้น รอดูหน่อยนะครับ รอที่จะเล่นตามเกม ไม่แน่นะ ถ้าเกิดก่อนข่าว Non-Farm Payroll มันบินไปก่อนคุณอาจจะมีไม้ sell ที่จะถือ เพื่อมาชนข่าว Non-Farm Payroll ตอนที่มันทุบลงมาก็ได้ ถูกไหมครับ หรือถ้ามันเลือกที่จะดึงไส้กลับก่อน week เนี่ย แล้วทุบลงมาก่อน คุณอาจจะมีไม้ buy ไปชน Non-Farm Payroll ก็ได้ ถ้ามันจะบิน เพราะว่าถ้ามันทุบลงมาเคลียร์ก่อนเนี่ย แต่ไม่ถึงรับสำคัญ เท่ากับว่ามันมีสิทธิ์ที่จะบิน คุณก็อาจจะได้ไม้ที่จะไปชน Non-Farm Payroll ตอนที่มันจะบินก็ได้ เพราะฉะนั้น Non-Farm Payroll ครั้งนี้อาจจะเป็นตัวสร้าง all time high ใหม่ก็ได้กับ สร้าง all time high ก่อนที่จะถึงข่าวแล้ว ทุบลงมาในช่วงข่าว แล้วสร้าง position การกลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จและสมบูรณ์ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ทั้งคู่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าจริงๆแล้วทั้งโลกอ่ะเขาเน้นเล่นอะไรอยู่ ถ้าทั้งโลกจริงๆอ่ะตอนนี้เขาเน้นเล่น buy เพราะเขาเชื่อว่าทองคำยังไงก็ต้องขึ้น เชื่อไหมครับว่าทองคำจะทุบและทุบหนักพอสมควร เพื่อที่จะเคลียร์ คนที่ buy เหล่านั้น คนที่ซื้อ spot ก็ด้วย มันมีผลนะครับ คนที่ซื้อ spot ก็ด้วย คนที่ buy ด้วยการเล่น future ก็ด้วย หรือเทรด forex ก็ด้วย คนเหล่านั้นก็จะโดนเคลียร์ออกทั้งหมด เพราะว่าเชื่อว่ามันจะขึ้น ก็จะ buy ไว้ บางคนก็ follow buy บางคนก็รอย่อแล้ว buy แล้วกราฟก็จะต้องทุบมาเพื่อมาเคลียร์ หรือไม่ก็มีอย่างหนึ่งก็คือคนยัง sell อยู่ก็บินขึ้นไปเพื่อไปเคลียร์ volume ฝั่ง sell ก่อนแล้วค่อยสร้าง position การกลับตัวฝั่ง sell กดตัวลงมาใหม่ แต่ถ้าหากว่ามันกดตัวลงมาก่อนก่อนที่จะถึงข่าว Non-Farm Payroll แต่กดตัวลงมาแล้วไม่ชนรับสำคัญ เท่ากับว่าช่วงข่าวอาจจะบินไปเลยทำ all time high ใหม่เลย นะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมบอกไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าทั้งอาทิตย์เนี่ยมันทำอะไร แล้วมันทำอะไรแล้วมันมีสิทธิ์ที่จะทำอะไร เห็นไหมเรามาคุยกันแบบนี้ อันเนี้ยชัวร์กว่าเนาะ ประมาณนี้ แล้วใน time frame day ล่ะ time frame day ตอนนี้มันได้มีการสร้างแนวรับของตัวมันเองแล้วแท่งเมื่อวานที่ใช่ไหมครับ ที่มันยกตัวขึ้น ถูกไหม แล้วมันก็ปิดแท่งเทียนอยู่ อย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันก็ถือว่าเป็นการปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้านะ time frame day อ่ะไหนดูสิ เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้าสองแท่งนี้ แต่ยังไม่เหนือไส้ all time high โอเค แต่ก็ถือว่าเหนือไส้ของแท่งก่อนหน้าในระดับหนึ่งถูกไหมครับ เท่ากับ time frame day ตอนนี้ถ้าจะสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ก็ได้ไม่แปลกใจอะไร ถูกไหม กดตัวลงมาชนรับล่อ buy ทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วจากนั้นทำลายรับได้ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน ก็อาจจะเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วจากนั้นก็จะดึงไส้กลับแล้วทุบลงมา ก็ได้ เป็นไปได้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเรามัดระวังกันด้วยเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามันจะทำยังไงให้เราเห็น แล้วทีเนี้ยเวลาเราเห็นแล้วเราก็จะเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่เห็นเราก็จะเล่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราดู price action อะสำคัญที่สุดแล้วเพราะว่ากราฟมันเฉลยในสิ่งที่มันทำไว้ กราฟมันเฉลยพฤติกรรมที่มันทำไว้ มันจะล่อ buy ล่อ sell มันก็จะเฉลยมันก็บอกอยู่ในกราฟ มันจะเคลียร์ volume ฝั่ง buy volume ฝั่ง sell มันก็บอกอยู่ในกราฟ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูว่ามันจะทำยังไงนะครับ สุดท้ายแล้วพฤติกรรมมันจะเผยทุกอย่างในกราฟตัวมันเองนะครับ day ก็อย่างที่บอกคือ เนี่ย day มันได้มีการยกตัวขึ้นทำไส้แล้วแท่งเนี่ย แล้วมันไม่ทะลุ high แปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะสร้างจุดกลับตัวที่ day ตรงนี้ไหม มีครับ ถ้ามันกดตัวลงมาอาจจะไม่ได้สร้างจุดกลับตัวก็ได้ การที่มันไม่ทะลุ high เท่ากับว่ามันไม่ได้ไปล่อ sell พอมันไม่ได้ไปล่อ sell ก็คืออันเนี้ยคือยกตัวขึ้นทำไส้เพื่อที่จะดึงไส้กลับกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่ถึงรับ จากนั้นก็จะดึงไส้กลับก็ได้ เพราะฉะนั้นพอเราคิดอย่างเงี้ยเรารู้แล้ว ถ้าเราจะ buy เนี่ยนี่คือไส้แรกที่เราจะ buy ใน time frame day เห็นภาพหรือยัง โดยที่เราก็ต้องเผื่อขึ้นมานิดนึงสัก 40 จุด 100 จุด จากไส้ time frame day เพราะบางครั้งมันลงมาไม่ถึง แต่ถ้าคุณเฝ้าอยู่แล้วมันทุบลงมาคุณก็ buy ตรงนี้ไง แค่นั้นเอง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมเรามีจุดที่เราจะเล่นแบบชัดเจน เรามีแผนที่เราจะเล่นแบบชัดเจน ถูกไหมผมไม่ได้บอกแบบมั่วๆ ผมบอกไว้ให้เลยว่าตรงไหนเล่นได้ตรงไหนเล่นไม่ได้ทุกครั้ง นะครับ time frame day ก็ประมาณนี้ แต่ถ้า time frame day สุดท้ายแล้วคุณ buy มันกดตัวลงมาชนรับ ผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับเนาะแล้วคุณอาจจะ buy ที่ไส้นี้ไส้หนึ่งสุดท้ายแล้วถ้า time frame day มันเลือกที่จะดึงไส้กลับคุณก็ได้แก้ไม้ที่ไม่ดี แต่ถามว่าคุณจะรีบแก้ไหมคุณอาจจะไม่รีบแก้เพราะอะไรครับ ถ้ามันดึงไส้กลับหมดแท่งล่ะ เป็นสัญญาณบ่งบอกไหมว่ามันจะยกตัวขึ้น ใช่ครับ มันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่ามันจะยกตัวขึ้น ถ้ามันดึงไส้กลับหมดแท่ง เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีสองไม้ไปถือ แต่ถ้าคุณกลัว ถ้าคุณได้ไม้ไปตรงนี้แล้ว ถ้าคุณกลัวคุณก็ปิดไม้บน ถือไว้แค่ทีละไม้ก็ได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่กลัวคุณพร้อมที่จะรับความเสี่ยง สุดท้ายถ้า คุณถือสองไม้แล้ว day มันเลือกที่จะยกตัวขึ้น หมดแท่ง เท่ากับว่ามันเป็นสัญญาณบ่งบอกแล้วว่ากราฟมีสิทธิ์ที่จะบิน ถูกไหมครับ เพราะว่ามันเคลียร์ volume ฝั่ง buy เสร็จ มันยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วมันดึงไส้กลับหมดแท่ง แล้วดึงไส้กลับหมดแท่งแล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันปิดยังไง ถ้ามันปิดเป็นแท่งแดง เท่ากับว่ามันสร้างอะไรครับ มันสร้างแนวต้านไว้ให้ล่อ sell เห็นภาพไหม แต่ถ้ามันยกตัวขึ้นเป็นแท่งเขียว ก็ไม่เป็นไร มันอาจจะสร้างแนวรับเอาไว้ให้ชนรับล่อ buy อีกรอบหนึ่งแล้วก็ทุบเคลียร์อีกรอบหนึ่งก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นทุก price action ทุก buy action ในกราฟสำคัญหมด เห็นไหมปิดแบบไหนยังมีความสำคัญเลย ถูกไหมครับก็อย่างที่ผมบอกคือถ้ากดตัวลงมาแล้วอาจดึงไส้กลับหมดแท่งแต่ปิดเป็นแท่งแดงเท่ากับว่ามีแนวต้าน มีแนวต้านเท่ากับว่าสร้างแนวต้านเอาไว้ล่อ sell เพราะฉะนั้นเปิดแท่งใหม่มาถ้ายกตัวขึ้นไม่ล่อ sell มันก็ต้องทุบแล้ว เห็นภาพหรือยัง แต่ถ้ามีแนวต้านสร้างแนวต้านแล้วเท่ากับปิดเป็นแท่งแดงเท่ากับสร้างแนวต้านใช่ไหมครับ ถ้าเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นชนต้านเท่ากับล่อ sell ไหมล่อ sell ก็ต้องบินไงเห็นไหมครับ ยิ่งถ้าย่ำราคาที่แนวต้านก็ยิ่งต้องบินชัดเจน ถูกไหมครับ แต่ถ้าปิดเป็นแท่งเขียว แท่งนี้ถ้าปิดเป็นแท่งเขียวแบบเล็กเล็กๆน้อยๆก็ได้หรือบินขึ้นไปก็ได้ ถ้าปิดเป็นแท่งเขียวเท่ากับมันสร้างแนวรับ แล้วถ้ามันสร้างแนวรับเท่ากับว่าถ้ากราฟกดตัวลงมาชนรับแปลว่าอะไรครับล่อ buy ก็ต้องทุบ เห็นภาพหรือยัง price action มันสำคัญแค่ไหน การปิดแท่งเขียวแท่งแดงเนี่ยยิ่งสำคัญนะครับ ไม่ใช่ไม่สำคัญ ปิดเขียวเท่ากับสร้างแนวรับถูกไหมครับ ยกตัวขึ้นไปปิดเขียวเท่ากับสร้างแนวรับ ให้ชนรับล่อ buy แล้วก็ทุบถ้าปิดแดงเท่ากับสร้างแนวต้าน ให้ชนต้านล่อ sell แล้วก็บิน แปลว่าถ้าชนต้านถ้ายกตัวขึ้นไม่ชนต้านไม่ล่อ sell ตอนนี้มันปิดเป็นแท่งแดงแล้วถูกไหมครับเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ชนต้านไม่ล่อ sell เท่ากับว่ากราฟก็พร้อมที่จะทุบเห็นภาพหรือยัง เห็นภาพอย่างนี้ไหม แล้วค่อยๆที่จะทำแล้วค่อยๆศึกษาไปค่อยๆค่อยๆเล่น ค่อยๆวิเคราะห์ไปเนี่ยค่อยๆตาม ค่อยๆแกะเนี่ยคือพฤติกรรมที่กราฟมันทำลองค่อยๆดูครับ ทุกแท่งที่มันปิดมันมีความสำคัญนะครับ ลองวิเคราะห์ตามมันดูนะครับ ไม่ใช่ว่าปิดยังไงอ๋อก็ปิดอย่างนี้ไง ก็ปิดเป็นแท่งแดงไงนี่ไงก็สร้างจุดกลับตัวไม่ใช่ครับ คุณลองวิเคราะห์มาว่ามันสร้างจุดกลับตัวเพราะอะไร มันสร้างจุดกลับตัวเพราะอะไร แล้วทำไมแท่งนี้ปิดเป็นแท่งเขียวล่ะทำไมไม่กดตัวลงเป็นแท่งแดงเพื่อเอาไว้ล่อ sell ล่ะ มันมีเหตุผลนะครับ แล้วเหตุผลเหล่านี้ผมจะค่อยๆมาบอก ค่อยๆมาอธิบาย ซึ่งถ้าใครดูคลิปผมมาเรื่อยๆ จะค่อยๆมีเกร็ดความรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้ เพราะว่าผมค่อยๆปล่อยความรู้ทีละหน่อยให้คุณเห็นนะครับ มันมีเหตุผลทำไมบางแท่งเลือกที่จะปิดเป็นแท่งแดง ก็สร้างแนวต้านไว้ล่อ sell ไงทำไมบางแท่งเลือกที่จะปิดเป็นแท่งเขียวล่ะแบบนี้ทำไมมันไม่กดตัวลงไปเป็นแท่งแดงแล้วสร้างแนวต้านแล้วมันจะได้ล่อ sell ได้ ไม่จำเป็นครับเพราะอะไรครับ ฝั่งนี้มีแนวต้านไง เห็นภาพไหมครับ เนี่ยแหละ เพราะว่าบางครั้งอ่ะ มันมีเหตุผลแต่จริงๆแล้วไม่ใช่บางครั้งนะครับ ทุกครั้งที่กราฟสร้าง price action อะไรบางอย่าง มันมีเหตุผล ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องทำพฤติกรรมแบบนี้แบบนี้เพราะอย่างนี้ไม่ ทำไมผมถึงบอกว่าการใช้ indicator บางทีมันไม่ค่อยได้ผล เพราะว่า indicator มันเป็น lagging คือมันตามรอยกราฟ ไม่ใช่ว่ากราฟตามรอย indicator เพราะฉะนั้นพอ indicator ตามรอยกราฟ จริงๆแล้วเราดูตาเปล่า ถ้าเราวิเคราะห์ออก เราอ่านกราฟออก เราอ่านพฤติกรรมออก หรือเราอ่านพฤติกรรมของคนที่จะทำกับกราฟชุดนี้ออก เรารู้มากกว่า indicator อีก ถูกไหมครับ กราฟชุดนี้เวลามันยกตัวขึ้นชนต้านคนจะ sell ไหมอ่ะคนไม่ sell เท่ากับว่ากราฟก็ไม่บิน เห็นไหมกราฟชุดนี้ยกตัวขึ้นชนต้านคน sell โอ้คน sell กันทั้งโลกเลยเท่ากับมันบินแน่นอนเรารู้ละ เห็นไหมครับ ถ้าเราอ่านกราฟดีๆเราดูพฤติกรรมกราฟดีๆนะครับ แล้วเราเข้าใจจิตวิทยามนุษย์ เราดูออกมากกว่าที่จะไปดูอย่างอื่นอีกไปดูเครื่องมืออย่างอื่นอีกว่าคนทั่วโลกเขาทำอะไร แปลว่ากราฟมันมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรถูกไหมครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราวิเคราะห์ตาเปล่า เราเห็นแล้วว่ากราฟมันกำลังทำแบบนี้อยู่เนี่ยมันล่อ sell อยู่เนี่ยล่อ sell อยู่เนี่ยเห็นไหมครับชนต้านล่อ sell ชนต้านล่อ sell สุดท้ายกดตัวลงมาเคลียร์ปุ๊บชนรับที่เป็นรับไม่สำคัญ แต่ไม่ถึงรับสำคัญนี่ ดึงไส้กลับยกตัวขึ้นล่อ sell ซ้ำอีกรอบบินเลย เห็นไหมพฤติกรรมมันทิ้งร่องรอยไว้หมดเลยครับ อยู่ที่คุณว่าคุณจะสนใจที่จะวิเคราะห์แกะมันมากแค่ไหน ถ้าคุณลองดูกราฟบ่อยๆ คุณดูการวิ่งของแท่งเทียนบ่อยๆ คุณดูการวิ่งของแท่งเทียนแล้วคุณไล่ time frame ดูว่ามันบินยังไงทุบยังไงอ่ะ คุณจะเห็นพฤติกรรมเลยครับ ล่อ buy ล่อ sell ตรงไหน เคลียร์ volume ฝั่ง buy volume ฝั่ง sell ตรงไหน แล้วล่อ buy ไม่พอล่อ sell ไม่พอใช่ไหมครับ ล่อเสร็จแล้วสะสมเพิ่มด้วยเท่ากับว่ามันก็จะย่ำราคาอยู่ตรงนั้น ล่อ sell หนึ่งรอบไม่พอดึงไส้กลับกดยกตัวขึ้นไปล่อ sell อีกยกตัวขึ้นไปล่อ sell ซ้ำๆเนี่ยคือการสะสม volume ฝั่ง sell คือย่ำราคา ยิ่งถ้ามันไปชนต้านเดิมซ้ำๆเท่าไหร่เท่ากับมันยิ่งล่อให้คน sell ยิ่งยิ่งยิ่งเหมือนกดดันให้คนแบบ เหมือนมันหลอกล่อให้คนแบบกดไม้ sell อ่ะกดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วเสร็จปุ๊บพอคน sell มั่นใจว่าเอ้ยมันเด้งตรงนี้ว่ะยังไงมันก็ต้องทุบแล้วคน sell เยอะๆปุ๊บกราฟบินเลย คุณสังเกตพฤติกรรมแบบนี้ดู ลองแกะดูนะครับ มันมีความสำคัญมันมีเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกนะครับ ทุกอย่างที่ผมบอก มันคือการที่ผมก็ดูมาแล้วว่ากราฟมันมีการทำพฤติกรรมแบบนี้จริงๆ เพราะว่ามันคือพฤติกรรมของคนที่เขาออกออเดอร์ จากการที่กราฟทำแบบนี้แบบนั้นไปชนต้านคนก็มีคนออกออเดอร์ถูกไหมครับ และนั่นคือเม่า เราจะไม่เป็นเม่าครับ เราจะเดินไปกับเจ้า เราจะพยายามตามรอยเจ้า แกะรอยเจ้า แล้วเราไปกับเจ้า เราอาจจะไม่ทันเจ้าทุกออเดอร์หรอก แต่เราจะไปกับเจ้า โดยที่เราตามหลังจากที่เจ้าได้เคลียร์ volume ฝั่งไหน ถ้ามันเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วแปลว่าเจ้าก็ต้องยกตัวขึ้นต่อ เราก็ buy ตาม แต่แค่เราไม่ได้ follow buy เรา buy ตอนที่มันย่อแล้วเราดูออกแล้วว่าเนี่ยคือการเคลียร์แล้วแล้วเราค่อย buy เพราะฉะนั้นเรา buy เป็นคนสุดท้ายเรา sell เป็นคนสุดท้ายเราก็จะแพ้เป็นคนสุดท้าย ในที่สุดแล้วถ้าทั่วโลกแพ้ก่อนแล้วแล้วเรายังไม่แพ้เราก็จะไม่แพ้ เพราะกราฟมันก็จะกลับมาให้เราชนะ จำไว้คำนี้นะครับ เนาะอย่ากลัวที่จะได้ไม้ แต่จงกลัวที่จะได้ไม้แล้วจะโดนลากแล้วแก้ไขไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเล่นให้ชัวร์ เอาให้แม่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ เปิดไม้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นเวลาโดนลากจะได้ไม่ต้องมีอะไรที่ต้องกลัวอยากลากลากไปเลย สุดท้ายคุณก็ต้องสร้าง position การกลับตัวแล้วกลับมาหาอยู่ดี ถูกไหมครับ สุดท้ายคุณต้องสร้าง position กลับตัวสูงแค่ไหนเนี่ยต่อให้ติด sell เนี่ยถ้าคุณไม่ได้เปิดทำเพื่อคุณติด sell ไม้สองไม้เนี่ยคุณปล่อยมันยกไปเลย สุดท้ายมาไปสร้าง position การกลับตัวตรงไหนก็ช่างที่สำเร็จสมบูรณ์ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านคุณ sell ไว้เลย แล้วพอคุณ sell เสร็จปุ๊บมันกดตัวลงมาให้คุณได้แก้ไม้คุณก็แก้ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณแม่นพอมันสร้าง position การกลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จสมบูรณ์แล้วเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านคุณจะ sell big lot เพื่อมาแก้ไม้ข้างล่างที่แย่มากๆ ก็ไม่ติดอะไร แค่คุณต้องรอว่ามันชัวร์แค่ไหน ถ้าคุณจะ big lot ถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะแก้แบบไปเรื่อยๆใจเย็นคุณก็แค่เล่นหลอดเท่าๆกัน แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะ scalping ไอ sell big lot มาแก้ไม้ข้างล่างได้ ก็ทำสิครับ ไม่ติดอะไร แต่นั่นอยู่กับประสบการณ์คุณว่าคุณชัวร์แค่ไหน แค่นั้นเองนะครับ สำหรับ time frame day ก็ประมาณนี้เนาะก็อย่างที่บอกถ้ากดตัวลงมาไม่ชนรับเท่ากับไม่ล่อ buy ที่ time frame day ก็อาจจะดึงไส้กลับแล้วยกตัวขึ้น แต่ที่เนี้ย day อาจจะกดตัวลงมาไม่ชนรับไม่ล่อ buy แต่ H4 อาจจะมีการกดตัวลงมาชนรับล่อ buy แล้วก็ทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่ถึงรับนี้ ซึ่งก็เป็นรับ day เหมือนกันเท่ากับว่าเป็นรับสำคัญถูกไหมครับของ day และ H4 แล้วก็มีรับใหม่ที่เป็นต้านเก่า เห็นไหมตรงเนี้ยนะผมยังตีไว้อยู่เพราะว่ามันยังมีความสำคัญอยู่เห็นไหมครับตอนที่มันชนเนี่ยมันกดตัวลงมาเคลียร์เลยนะเห็นไหมครับ เห็นภาพไหมเนี่ย H4 เนี่ยที่ผมบอกว่าเนี่ย ต้านเก่าคือรับใหม่เห็นไหมพอมันชนเนี่ยกดตัวลงมาเคลียร์เลยเห็นไหมครับพอมันเคลียร์เสร็จมันดึงไส้กลับเลยนั่นคือการเคลียร์มันไม่ต้องเคลียร์ลึกเห็นไหมมันแค่เคลียร์ให้คนโดน SL เห็นไหมครับเพราะว่า1,000จุดมันพอที่จะโดน SL ไม่ถึง1,000จุดประมาณ700จุดมีคน SL แน่นอนแล้วมันดึงไส้กลับเลยแล้วยกตัวขึ้นชนต้านล่อ sell แล้วเบรกไป แล้วสุดท้ายมันก็ sideway ไหมครับกดตัวลงมาชนรับทุบลงมาเคลียร์ถูกไหมครับเคลียร์เสร็จปุ๊บเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นชนต้านล่อ sell ดึงไส้กลับ แล้วก็ค่อยๆยกตัวขึ้นไปล่อ sell โดยการที่เป็นการ sideway ขึ้นไป3แท่งแท่งนี้ก็ยัง sideway ขึ้นไปเห็นไหมครับเห็นไหม กดตัวลงไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้าแต่ยกตัวขึ้นทำลายไส้เห็นไหมยกตัวขึ้นทะลุไส้เท่ากับว่าเนี่ยกราฟคือการค่อยๆ sideway ขึ้นแปลว่าถ้ามันยกมันก็คือทำ all time high เลยผมพูดตรงๆหรือไม่ก็ยกตัวขึ้นไปแต่ไม่ชนต้าน all time high แล้วก็สร้างจุดกลับตัวตรงนี้ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเรามัดระวังกันด้วยเนาะถ้าจะ sell ก็เนี่ยแหละยกตัวขึ้นเหนือไส้แล้วเราค่อย sell แถวๆนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้ จากนั้นถ้ามันสร้าง position การกลับตัวอยู่ตรงนี้แล้วมันกดตัวลงชนรับนั่นนะคือ position การกลับตัว แล้วถ้ามันกลับตัวได้สำเร็จสมบูรณ์คุณจะได้ไม้ sell ปลายไส้ไม่ปลายไส้หรอกแต่คุณจะได้ไม้ sell ต้นเทรนเลยสวยๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ time frame H4 เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยถ้าจะ buy ก็รอให้มันทุบลงมาชนรับผ่านไส้อย่างน้อยสุดถ้าคุณจะไม่ buy ตรงนี้คุณก็ต้อง buy ที่ไส้นี้เป็นอย่างต่ำไม่ใช่ buy ในนี้ นะครับ เพราะว่าถ้ามันกดตัวลงมาแล้วมันจะเคลียร์ต่อให้มันจะสร้าง price action การกลับตัวที่สำเร็จสมบูรณ์ ถ้ามันจะเคลียร์อย่างน้อยสุดมันก็จะมาเคลียร์ไม้ buy ตรงนี้ให้อยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าจะ buy ระวังกันด้วย ไม่ต้องรีบที่จะไป buy ในโซน มา buy เนี่ยเลยชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับ จะ buy ที่ไส้นี้ก็ได้จะ buy ที่ไส้นี้ก็ได้แล้วแต่คุณ แต่แค่อย่า buy ก่อนแค่นั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ด้วยเนาะก็อย่างที่บอกคือไม่ over lot ไม่ overtrade รักษาทุนรักษาพอร์ตไว้ให้นานที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ